อ่านี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ จาก หนึ่งพันหกร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับฮี อ่าสวัสดีครับหมี luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights ทู นะครับ เกมยอดรักนะครับ <laughs> อันนี้ Mastery นะครับ วันนี้หมีจะมาพาลงหอ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ นะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปนี่จะมาแนะนำว่าอเดลควรเปิดหรือไม่ควรเปิดนะครับ จากประสบการณ์การเล่นเกาหลีนะ แล้วเดี๋ยวจะมาพาผ่านบอสโหมดนรก เพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาเยอะครับ แบบร้องกรีดกันเลย สงสัยต้องถึงเวลาต้องผมต้องเลิกเล่นต้องเลิกเล่น อันนี้เครื่องประดับ อันนี้คือของใส่นะครับ หมีจะเล่นมีสองคอมเลยนะ ก็คือคอมแรกก็จะมี rudy แทงคาริน แล้วก็โคแดงคิด แล้วก็อีกคอมหนึ่งก็จะเอา rudy ออกแล้วก็เป็นโคแดงนะ เอ้ยเป็นเป็นเอ่อ น้องยอนฮี อ่า อันนี้หมีจะเล่นเซตเอ่อคอมแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือมี rudy คิด แล้วก็คาริน แล้วก็โคแดงนะครับ สู้มันนี่จะเหมือนเจ้าเออเจ้าพ่อบ้านไปเลยครับ โหมดนรกอะครับ เอ้ยโหมดยากอะครับ ยากมากอะเพื่อนๆก็น่าจะจำได้นะฮะ เนี่ยโผล่มาแล้วก็ rudy เข้าไปแทงก่อนเลยครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้เนี่ยมันจะ skill ผลักนะอ่ะอย่าง rudy เห็นว่าโดนผลักมันจะติด stun ถ้าโดนผลักไปเนี่ยให้เราเล่นให้เราเล่นตัวอื่นแล้วเรากดรวมปาร์ตี้แล้วเดินออกมาแค่นั้นเองฮะ เพราะว่าตัวที่โดนผลักมันจะติด stun ไงเราเราก็จะกดรวมเดินออกมาไม่ได้ แล้วก็อัดเราก็นวดต่อฮะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอพอมาเล่นลูกน้องเสร็จเนี่ยก็ให้เราเดินมารวมตรงข้างๆก่อน อ่าแล้วก็มากดตีลูกน้องอีกตัวนึงลูกน้องอีกตัวนึงก็จะวิ่งเข้ามารวมอยู่ด้วยกันก็ให้เราฆ่าแบบง่ายๆเลยฮะ พอบอส เอ โอ อี มาก็ให้เราวิ่งรอบข้างๆก่อนนะครับ อย่าไปโดนเนาะ เพราะว่าโดนเขาค่อนข้างแรงอยู่หลบได้ก็หลบนะ นะครับ พอเราฆ่าลูกน้องหลักของบอสสองตัวมันจะมีลูกน้องไก่ๆมาพวกนี้ยิงทีเดียวตายเราก็ฆ่าลูกน้องให้หมดครับ ถ้าเราไม่ฆ่าลูกน้องหมดเนี่ยเราจะตีบอสไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยหลอยบอสต่อเลยครับ หลักๆก็แค่ หลบ skill ให้ดีครับ เพราะว่าบอสค่อนข้างจะมี skill ที่ยิง เอ โอ อี ลงพื้นเยอะมาก พอเราหลบเออ skill เอ โอ อี บอสเสร็จแล้วต่อไปก็ ให้เราเนี่ยจัดการลูกน้องแค่นั้นเองครับหลักๆเลยสำหรับบอส เจ้าบ้านไปเจียวเนาะคนเดิม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่าอีกคอมหนึ่งที่หมีเล่นเนี่ยหมีไม่ได้เอา rudy นะหมีจะเอาเป็นเอ่อยอนฮีลองเพื่อนๆก็ลองดูว่าอันไหนดีกว่ากันนะ หลักๆอ่ะเราต้องตีตัวลูกน้องมันเวลามันเรียกมามันจะมีลูกน้องหลักของมันสองตัวให้เราตีลูกน้องหลักสองตัวมันให้ตายหมดแล้วไอ้ลูกน้องรองๆเนี่ยเราก็ยิงทีละก็ตายหมดแล้วครับ อ่าเราก็พยายามหล่อยนะครับ พยายามฆ่าลูกมันให้หมดก่อนเนาะเพราะถ้าเราไม่ฆ่าลูกให้หมดเราจะตีบอสไม่ได้นะครับ อ่าเราก็วิ่งฉีกมาข้างๆนะครับเวลามา skill มาอ่ามาตรงนี้เราก็ขึ้นลงมาขึ้นมาหลบข้างข้างบนเนาะ อย่างที่หมีบอกครับถ้าเราใช้ rudy บางที rudy มันจะกระโดดพุ่งเข้าไปหาพ่อบ้านเนี่ยพ่อบ้านมันก็จะผลักออกมาใช่ไหมแล้ว rudy ติดติด stun วิธีแก้คือให้เรากดคลิกไปที่ตัวไหนก็ได้ในปาร์ตี้แล้วกดลงปาร์ตี้แล้ววิ่งออกมาแค่นั้นเองครับ พอถ้าเกิดเราเล่น rudy อยู่เราโดน stun ใช่ป่ะเราก็จะวิ่งไม่ได้อ่าแค่นี้เองครับผม ไม่มีอะไรยากมากครับแต่ว่าหอตั้งแต่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไปอันนี้จะเริ่มยากแล้วนะ จริงๆมันก็เริ่มยากแล้วแหละแต่ว่าไอ้ตรงนั้นจะยากกว่าเนาะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหมีก็ทำไกด์มาลงเรื่อยๆเพื่อนๆก็อย่าลืมมากดติดตามกด subscribe นะครับหมีจะมีผลงานอัปเดตทุกวันนะ อ่าอันนี้คือคอมแรกที่หมีเล่นนะครับเป็นคอมของ rudy หมีว่ามันผ่านง่ายดีนะคอมเนี้ย ส่วนอีกคอมนึงมันก็ผ่านง่ายแต่ว่าบางทีมันจะมีจังหวะที่แบบว่าเออบอสอะ ไปตีตัว damage เพราะเราไม่มี rudy ดูดดูดไงถูกไหมมันก็จะไปตีตัว damage เนี่ยอันนี้หมีจะเอาเล่นอีกคอมนึงก็คือเอา rudy ออกนะครับแล้วก็เอาเป็นน้องยอนฮีเนาะ เจ้าเก่าดั้งเดิม สัตว์เลี้ยงหมีก็ใช้เป็นไอรีนนะครับแต่ถ้าไม่มีไอรีนหมีเอาเป็นตัวอื่นก็ได้ เรามีสัตว์แดงตัวไหนเราก็เล่นเลยครับ เดี๋ยวถ้าบางคนสายสุลต่านก็แดงบวกไปชิวๆ อันนี้หมีก็จะเอาเป็นคารินแทงนะครับแต่ว่า เรามันไม่มี skill ดึงดึงบอสไงเพราะนั้นแล้วมันก็มีโอกาสไปตีตัว damage เราอะก็ตีทีเดียวก็เกือบตายครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อ่านนะยังย้อนไม่ได้อ่านเลย ในวิธีการเดิมก็เล่นเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะดีกว่าตรงที่ว่าเราไม่มีตัวตีใกล้อย่าง rudy เห็นไหมมันก็จะไม่เข้าไปบอสก็จะไม่ผลักเราก็จะหล่อยบอสง่ายกว่า อ่าพอมันเรียกลูกมาให้เราวิ่งชิดขอบเลยครับให้ให้ให้มารอลูกตัวหนึ่ง แล้วลูกอีกตัวหนึ่งมันจะวิ่งมาเห็นป่ะเราก็จะได้หล่อยฟรีๆเลยสองตัวก็ให้เรารีบฆ่าลูกมาให้ได้สองตัวแค่นั้นเองฮะอันนี้คือลูกใหญ่มันจะมีสองตัวแล้วก็มีลูกเล็กๆมันเนี่ยรอมันวิ่งมาก็ไล่ฆ่าให้หมดเลย พอลูกมันตายหมดเสร็จเราก็ตีบอสแค่นั้นเองครับวิธีการเล่นง่ายๆไม่มีอะไรยากเนาะ
Good night.
นี่มีเพื่อนๆ <laughs> คิดถึง หมีเยอะเลยพอเห็นบอกว่าหมีไม่เล่น
I'll sing you a lullaby.
Elden Ring ทิ้ง Seven Knights เลยยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างโห Seven Knights เกมยอดรักเหมือนใครจะทิ้งได้แต่ว่า ถ้า Seven Knights มันไม่มีอัพ patch หมีก็ไม่รู้ทำอะไรไงถูกไหมคราวนี้มันมีอัพ patch หมีก็มาจัดให้เนี่ยเดี๋ยวหมีจัดบอสหมดแล้วลกให้จบให้หมดให้ เอามาลงเป็นไกด์เพื่อนๆเลยเพราะว่ามีเพื่อนๆร้องเยอะ ประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องเริ่มตอนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉัน อ๋อครับเดี๋ยวจะพยายามทำไกด์ให้ช่วยทุกคนนะครับ เนี่ยครับเราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจอห์นฮีจะดีกว่าตรงเวลาเราเคลียร์ลูกเพราะว่า มันจะมีลูกลูกใหญ่สองตัวแล้วก็มีลูกเล็กใช่ป่ะเวลามันวิ่งกันมาหมดอย่างเงี้ยเออยอนฮีมันก็ยิงหมู่อยู่แล้วมันก็จะเคลียร์ง่ายกว่า แต่หมีมองว่าตี้ rudy ง่ายกว่านะถ้าความคิดเห็นหมีอ่ะแต่อันนี้แล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วก็พอมาเรียกลูกมาแล้วก็หลอยลูกใหญ่มาสองตัวก่อนพยายามวิ่งชิดขอบ ชิดขอบวิ่งไปหาลูกตัวหนึ่งไล่ลูกตัวนึงมันจะวิ่งมาเราก็หลอยสบายสองตัวเนาะ นะครับพยายามวิ่งชิดขอบชิดขอบเวลามันใช้ เอ โอ อี มาหาช่องว่างให้ให้มันลากมอนเนี่ยมาหาเราตรงช่องว่างเนาะ เนี่ยเราก็จะยิงลูกตายหมดเลยแล้วเราก็หลบ เอ โอ อี ก่อนนะครับถ้ามันยิงมาอย่าไปแลกนะไม่แลกไม่ไหวมัน มันยิงทีเดียว damage หายหมดอ่ะ อ่าเราก็ลอยอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแค่นั้นเองเนาะเลือดเหลือสองล้านแล้วอ๋ออันนี้อันนี้มีมีเห็นว่ามันเหลือเลือดเหลือแค่นี้สองสามแสนก็เลยยิงแลกไปเลย อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับหอคอยชั้นแปดสิบหกถึงเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตมีอัปเดตอะไรนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ให้ให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการผ่านนะครับ พยายามผ่านแบบละเอียดเลยครับเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆผ่านทุกคนนะครับนี่ อ่าไงก็เรียบร้อยนะครับก็จบกันไปสำหรับ Seven Knights ทู นะครับ สำหรับหอคอยตั้งแต่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะน่าน่าจะผ่านกันได้ทุกคนครับเพราะว่านี่จัดเป็นสองคอมให้ดูเลยเนาะแล้วโคแดงทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ก็ไม่น่าไม่น่าใช่ปัญหาแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมีจะมารีวิวอาเดลแดงนะครับว่าน่าเปิดหรือไม่น่าเปิดเนาะจากประสบการณ์ใช้จากเกาหลีนะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็น่าจะทำเป็นพวกบอสนรกอ่ะ ซึ่งซึ่งเป็นโหมดใหม่มาวันนี้ก็อย่างที่หมีเคยเตือนไปแล้วว่าเราก็ควรทำของ แสงครับขั้นห้าให้บวกยี่สิบสี่ตัวเพราะว่าเราต้องใช้ยาวเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดมันจะลำบากตรงโหมดนรกแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนเนี้ย เพราะว่าบอสค่อนข้างจะโหดมากใช้คำว่าโหดมากเลยดีกว่าอย่างคิตตันก็เลือดแปดสิบล้านอย่างเงี้ย <laughs> จากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ผ่านยากมากมาก็จะรู้ step หมดแล้วคราวนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือ damage เว้ยเราต้องต่อไปเนี้ยโหมดนรกมันจะต้องแข่งกับ damage กับเวลาเว้ยเราต้องทำให้ได้แค่นั้นเองครับแต่อย่างที่หมีบอกนะถ้าเพื่อนๆไม่ผ่านไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเล่นทำพลังต่อสู้ไปอย่างหมีเล่นเกาหลีใช่ป่ะตอนแรกหมีไม่ผ่านอย่างเงี้ยหมีก็ปั๊มพลังต่อสู้ไปตั้งสองแสนห้าสามแสนคือหลักๆมันต้องมีของรักให้ครบเว้ยถ้าของรักอะเราทำเป็นของแดงบวกยี่สิบใช่ป่ะชิ้นหนึ่งอะบวก attack เป็นเอ้ยบวกพลังต่อสู้เป็นหมื่นเลยนะเราใส่สี่ตัวบวกบวกเท่าไหร่สี่หมื่นเท่ากับว่าพลังต่อสู้สมมติอย่างหมีสองแสนใช่ป่ะ หมีก็จะมามาเกือบเกือบสองแสนห้ามันก็ทำให้เราเล่นผ่านง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วของรักเนี่ยเราควรจะต้องใส่ให้ถูกตัวด้วยถ้าเราใส่ถูกตัวเราก็จะได้บวก skill เพิ่มทำให้ตัวเราเล่นง่ายกว่าเดิมครับสำหรับอย่างโคแดงเงี้ยยิงเร็วยิงแรงมันก็ มันก็โหดอะ แล้วถ้าเกิดทำอยู่นะเร็วๆนี้เราควรจะทำเป็นเซตโจมตีไวสองเซตได้เลยครับเพราะว่าเราต้องให้คิดแดงกับโคแดงใส่อนาคตเพราะว่าเดี๋ยวถ้าประดับคีมาเราก็ต้องเปลี่ยนเซตครับ เพราะว่าถ้าเราจะเอา damage เพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปใส่เซตโจมตีไวอย่างเดียวแล้วถ้าถ้าเกิดทำมีก็ควรจะทำเป็นเซตแสง ขั้นห้าบวกยี่สิบ สองชิ้นนะ เอ้ยสองเซตเลย เพราะเราต้องมี damage สองตัวที่ต้องใส่แบบนี้ครับ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับ Seven Knights นะครับ ไอ้ตรงหลังนี่นอกเรื่องมากเลย แต่ก็หวังดีไง อยากให้เพื่อนๆแบบ สามารถเล่นจบได้ทุกคนเนาะ ไม่อยากแบบให้ทุกคนเลิกไปเยอะอะเพราะว่าตอนนี้หมีก็เห็นคนก็เลิกไปเยอะนะ แล้วยิ่งมาเจอคอนเทนต์นรกนี่อีก โอ้โหหมีคิดว่าหมวดนรกอะ หมีคิดว่าอาจจะมีคนแบบท้อเลิกไปอีกเยอะไง เพราะว่าอย่างโหมดยากมากก็ยังมีเพื่อนๆที่แบบเขาเริ่มบอกว่าเกมยากมากไปแล้วไง ก็เลิกกันไปเยอะก็มี เดี๋ยวเจอโหมดนรกอีก แต่ไม่ต้องกลัวนะไงมาดูหมีนะครับ เดี๋ยวหมีจะทำคอนเทนต์ทำให้เพื่อนๆผ่านทุกคนให้ได้นะครับ พยายามพยายามเต็มที่เลย ครับ ยังไงก็จบกันไปสำหรับ Seven Knights นะครับ ยังไงก็รบกวนขอกำลังใจจากเพื่อนๆฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับ ตอนนี้หมีเล่นหลังๆมี Elden Ring นะครับ เพื่อนๆที่เล่นอยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์อยากให้หมีทำอะไรก็บอกได้ครับหมีจัดให้ได้หมดเลยเนาะ คือ Elden Ring ตอนนี้หมีตันหมดแล้วทั้ง no damage เอ่อบอสครบทุกตัวแล้ว แล้วก็คอนเทนต์แทบทุกอาวุธแล้วอะคาตาน่าค้อนดาบใหญ่ น่าจะเหลือแค่สายเวทอะ ก็อยากเกี่ยวกับ Elden Ring อยากให้หมีทำอะไรเพิ่มก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้อย่าง Seven Knights ทู อยากให้หมีทำอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันครับหมีเป็นคนคุยง่ายอย่างดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวหมีว่างหรือหมีจะมานั่งไล่ทำตัวละครให้ครบเลย แล้วก็ทำ เอ เอส หนึ่ง เอ เอส สอง เอ้ย เอ เอส สอง ทำเสร็จแล้วเหลือ เอ เอส หนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะไปทำเป็นมังงะ เอ เอส สาม แล้วก็การสั่งสอนของเสาหลัก ซึ่งเป็น เอ เอส สี่ แล้วก็ ปราสาทลอยฟ้าเนี่ยอันเนี้ย เอ เอส ห้า คือตอนจบอันเนี้ยเดี๋ยวหมีจะไปนั่งไล่ทำให้เพื่อนเพื่อนๆถ้าเกิดชอบติดตาม สำหรับเออการ์ตูนหรือว่าเกมอย่างที่หมีบอกเนี่ยก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับฮี
อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อยเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อแบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็กอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่า ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่า เติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับฮี